รู้หรือไม่ครับว่าคนที่เคยจับผิดซุนหงอคงตอนปลอมตัวได้สำเร็จ ไม่ใช่เทพที่ไหน ไม่ใช่เซียนตนใด แต่เป็นสุนัขตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเห่าฟ้า แม้เราจะรู้ว่าซุนหงอคง ผู้ที่ใช้วิชาแปลงกายเก่งที่สุดในสามโลก ซึ่งแม้แต่เทพเอื้อหลังเสินที่มีตาที่สามซึ่งสามารถส่องเห็นทุกสรรพสิ่งก็ยังแยกไม่ออก แต่เห่าฟ้ากลับรู้ เพราะว่ากลิ่นเปลี่ยนแปลงกันไม่ได้ เห่าฟ้าจึงกลายเป็นสุนัขนักล่าคู่ใจของเทพเอื้อหลางเสินผู้สามารถแยกแยะปีศาจปลอมตัวได้จากสัญชาตญาณและกลิ่นที่ยังหลงเหลืออยู่ แม้จะอยู่ในหมู่ฝูงมนุษย์ก็ตาม ย้อนกลับไปในสมัยที่เทพเอื้อหลางเสินได้รับคำสั่งจากเง็กเซียนฮองเต้ให้ปราบปีศาจนับแสนตนและช่วยเหลือแม่ของตนที่ถูกจองจำไว้ ระหว่างภารกิจนั้น มีปีศาจตนหนึ่งแปลงกายเป็นมนุษย์ได้อย่างแนบเนียน จนมองด้วยตาธรรมดาหรือแม้แต่ตาที่สามก็ยังไม่เห็นพิรุธ มันหนีเข้าไปปะปนในหมู่ฝูงมนุษย์ กลิ่นปีศาจถูกกลบจนหมด ไม่มีใครจับได้ แต่ทันใดนั้นเอง มีสุนัขจรจัดสีดำตัวหนึ่งเห่าขึ้นมาเสียงดัง มันวิ่งไล่ปีศาจตนนั้นอย่างไม่หยุดหย่อนราวกับรู้ว่า ไอคนนี้ไม่ใช่มนุษย์ เทพเออหลางเซินเห็นดังนั้นจึงเข้าไปตรวจสอบและพบว่า นั่นคือปีศาจปลอมตัวมาจริงๆ หลังจากที่ปราบปีศาจเสร็จ สุนัขตัวนั้นก็เดินเข้ามาเทพเออหลางเซินด้วยท่าทีที่สงบ และแสดงความเคารพอย่างนอบน้อมราวกับรู้ว่า ตนกำลังยืนอยู่ต่อหน้าเทพเจ้า เทพเออหลางเซินจึงนำเรื่องทูลต่อเง็กเซียนฮองเต้ขอแต่งตั้งสุนัขตัวนี้เป็นผู้ช่วยตามล่าปีศาจและได้รับการอนุมัติอย่างเป็นทางการ มันจึงได้รับชื่อว่า เสี่ยวเทียนกวน หรือเห่าฟ้า หมายถึงสุนัขที่เห่าใส่ท้องฟ้า หรืออีกนัยยะแปลว่าสุนัขผู้ปกป้องสวรรค์ ในตำนานไซอิ๋วมีตอนหนึ่งที่ซุนหงอคงแปลงกายหนีการไล่ล่าของเทพเอื้อหลางเสิน ซึ่งแม้จะปลอมตัวได้แนบเนียนเพียงใด แต่เห่าฟ้ากลับยังดมกลิ่นและไล่เห่าได้อย่างแม่นยำ ไม่ว่าจะแปลงเป็นอะไรอยู่ที่ไหน มันก็จะรู้ จนซุนหงอคงต้องหาทางปิดจมูกของเห่าฟ้าให้ได้ ไม่อย่างนั้นคงไม่มีทางหนีรอด และในวัฒนธรรมจีนในช่วงเทศกาลวันไหว้บ๊ะจ่างซึ่งตรงกับวันขึ้น5ค่ำเดือน 5 ตามปฏิทินจันทรคติของจีน นอกจากจะเป็นวันขจัดสิ่งอัปมงคลแล้ว ยังเกี่ยวข้องกับเลข 5 ซึ่งหมายถึงราศีสุนัข จึงมีบางพื้นที่ในจีนที่ถือว่าเป็นวันระลึกถึงเห่าฟ้า สัตว์เทพผู้ซื่อสัตย์และมีคุณธรรมสูงส่ง แต่ในอดีตสุนัขในจีนไม่ได้ถูกยกย่องเท่าไหร่เพราะนอกจากจะเป็นสัตว์เลี้ยงแล้ว ยังถูกใช้เป็นอาหารในบางภูมิภาค จึงไม่ค่อยมีการไหว้สัตว์หรือยกย่องสุนัขกันเท่าไหร่นัก แต่เห่าฟ้าคือข้อยกเว้น และตามตำนานจีนแล้ว เห่าฟ้าเป็นสุนัขสีดำ แต่เมื่อถูกนำไปสร้างเป็นซีรีส์จีนในยุคก่อน ซึ่งกล้องยังไม่คมชัดมากพอ ทำให้สุนัขสีดำมองเห็นได้ยากในฉาก ผู้กำกับจึงเปลี่ยนให้กลายเป็นสุนัขสีขาว เพื่อให้ผู้ชมเห็นเด่นชัดเวลาปรากฏตัวบนจอ และข้อคิดที่เราได้จากเรื่องนี้ แม้จะเกิดเป็นเพียงสุนัขจรธรรมดา แต่หากมีความซื่อสัตย์ สัญชาตญาณที่เฉียบคม และใจกล้าเพื่อความถูกต้อง ก็สามารถกลายเป็นสุนัขแห่งสวรรค์ได้เช่นกัน เพราะรูปร่างอาจปลอมกันได้ แต่กลิ่นแห่งความชั่วนั้นไม่เคยโกหก ถ้าคุณผู้ฟังชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้เราในทุกช่องทางด้วยนะครับ วันนี้เป่งอัน Channel ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ